ผมบอกก่อนเลยนะ ว่าในกลุ่มของเราเนี่ยนะฮะห้ามส่ง contact ส่วนตัวกันนะครับ ห้ามส่งเบอร์โทรกัน ห้ามส่ง ไอ ดี ไลน์กันนะครับ ในกลุ่มของผมนะ ห้ามนะ บางคนบอกทำไมอ่ะทำไมอาจารย์ห้าม มันเคยเกิดเรื่องที่ว่า มีคนหนึ่งเข้ามาเป็นแนวแบบกูรูอ่ะ เป็นมิจฉาชีพที่มาในเชิงแบบกูรูอ่ะ เออ มาถึงก็วิเคราะห์กราฟทุกวันเลย ผมว่าแนวทองแนวแนวทางทองจะเป็นแบบนี้นะครับนู่นนี่นั่น โอ้โหโชว์เก๋าอ่ะนะฮะ โชว์เก่งเลย แล้วก็ส่งสัญญาณไป โอ้โหสัญญาณทอง โอ้ยปิดบวกเรียบร้อยแล้วครับ ทีละหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญห้าหมื่นเหรียญ บางทีโชว์เป็นแสนเหรียญเลย คนก็แบบ โอ้โห ยกย่องให้เป็นแบบลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่กัน วันหนึ่งลูกพี่บอกว่า เอ้ย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทานกาแฟร้านนี้ครับ ใครสนใจมาด้วยกันบ้างครับ อ่ะ add ไอ ดี ไลน์ผมเลยครับ ไอหานั่น ไอหาพวกนั้นก็ add ไอ ดี ไลน์กันไป add ไอ ดี ไลน์เสร็จไปสร้างกลุ่มกันเอง กลุ่มตามชื่อกลุ่มลูกพี่เลย สมมุติลูกพี่ชื่อเอ่อลูกพี่เมาส์แล้วกันนะฮะ อ่า เนี่ยเมาส์ผมเห็นเมาส์อยู่พอดีข้างคอมผมเนี่ย ลูกพี่เมาส์ตั้งชื่อกลุ่มเรียบร้อย ลูกพี่เมาส์บอก เนี่ยครับ เดี๋ยวผม เนี่ยผมเทรดบวกมามากเลย ใครสนใจ copy trade ผมมั่ง อ่า หารายได้ละหนึ่ง คนก็ ไอ้ก๊อปปี้ต้องทำยังไงมั่งลูกพี่ ลูกพี่ก็เปิดพอร์ตนู่นนี่นั่น คนก็ตามกันไป ลูกพี่ก็พาเจ๊งกันไปครับ เพราะว่าอะไรลูกพี่ฮั้วกับโบรกเกอร์ครับ ฮั้วกับโบรกเกอร์ของลูกพี่อะนะ อาจจะไม่ใช่โบรกเกอร์แกรนนะ เป็นโบรกเกอร์อื่น สมมุติแล้วกันเนาะ เป็นโบรกเกอร์สักโบรกหนึ่ง ฮั้วกันว่า เดี๋ยวฉันจะพาคุณมา copy copy เสร็จแล้วฉันจะพาแตก ฉันจะพาให้ทุกคนเทรดติดลบกัน แล้วก็พอร์ตแตกให้หมดเลย แล้วรายได้ล่ะ รายได้จากพอร์ตแตกเนี่ยเรามาแบ่งกันนะคนละครึ่ง บอกกับโบรกเกอร์อย่างนี้ อ่ะ คนก็พา คนก็เข้าพอร์ตตามลูกพี่เลย copy trade ตามลูกพี่เลย ลูกพี่พาแตกโบ้ง เงินแบ่งกันกับโบรกเกอร์ ไอคนที่ตามไป ลูกพี่เกิดอะไรขึ้น ลูกพี่บอก เออ ขอโทษทีตลาดมันผันผวน เนี่ย จบ นี่คือสิ่งที่จะตามมาถ้าเราแบบตามผิดคน ต่อมาครับ มันมีเคสแบบลูกพี่แล้วนะ มีเคสอีกเคสหนึ่งด้วยนะ ลูกพี่เหมือนกันนะ ก็แบบทำตัวเป็นกูรูเหมือนเดิมเลย add ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวกันไป ลูกพี่พอร์ตติดลบทำยังไงดี ลูกพี่บอกเอามาสิ เดี๋ยวฉันแก้พอร์ตให้ ก็เอาพอร์ตให้ลูกพี่ไป ลูกพี่เอาพอร์ตไปแก้พอร์ตครับ เออ ก่อนระหว่างแก้พอร์ตเนี่ย ต้อง ต้องมีมัดจำก่อน สามพัน นะครับ อ่ะ ไอคนที่ให้เอาพอร์ตไปแก้ก็โอนไป สามพัน อ่ะ สามพัน เสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอ้ก็ไปเทรดไปเทรดไปเทรด เทรดเสร็จปุ๊บ เลี้ยงไข้ คุณรู้จักไหมครับ หมอยังเลี้ยงไข้ลูกของคนไข้ได้เลย แบบให้ยาไม่ตรงสูตรอะ ไม่หาย ไม่หายป่วยสักที อารมณ์แบบเดียวกันครับ แก้พอร์ตแต่ไม่แก้สักที มึงเมื่อไหร่มึงจะแก้พอร์ตให้กูเสร็จเนี่ย และในระหว่างแก้ครับ เออ ขอโทษนะครับ มีสักสามร้อยไหมครับ โอ้โห มี มีสักห้าร้อยไหมครับ เอ้ย มีสักพันหนึ่งไหมครับ พอดีผมต้องใช้จ่ายครับ นู่นนี่นั่น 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 ขอเงินทุกวันเลย จนในคนให้แก้บอก อะไรวะ เมื่อไหร่มึงจะแก้พอร์ตให้กูเสร็จเนี่ยนี่กูโอนให้เงินให้มึงไปเนี่ยจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ยพอร์ตของกูยังลบเท่าเดิมเลยมึงมึงไม่ต้องแก้ละฉันไม่ให้ละฉันไม่ให้ตังค์แล้วไอ้หาคนแก้บอกว่าอะไรลูกพี่อะลูกพี่เฮ้ยถ้าคุณไม่ให้ผมรอบเนี้ยผมจะไม่มีตังค์กินข้าวนะแล้วผมจะไม่มีแรงแก้ให้คุณเดี๋ยวผมคัดทิ้งให้หมดเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอ้าวไอ้คนโดนแก้บอกชิบหายแล้ว ถ้ามึงคัดหมดอะแล้วกูติดลบอยู่สี่ห้าพันอะมึงคัดหมดกูก็หมดตัวดิเอ้ยทำยังไงดีมาปรึกษาผมผมก็บอกนั่นไงก็บอกแล้วอย่าไป add contact กันเองเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าถูกต้องไหมเราไม่รู้นะครับแล้วเราก็ไปหลงเชื่อเขาหรืออีกกรณีหนึ่งลูกพี่เหมือนกันมาทำตัวเป็นกูรูในกลุ่มเลยโอ้โหเทรดเก่งชิบหายปิดวันหนึ่งหมื่นสองหมื่นเหรียญถามหน่อยไอ้ปิดหมื่นสองหมื่นเหรียญน่ะไอ้ copy trade อ่ะมันไม่มาขอตังค์มึงหรอก สามพันน่ะถูกต้องไหมเออแต่จริงๆแล้วนะผมบอกเลยนะว่า copy trade เออไม่ใช่ copy trade ผู้ผิดแก้พอร์ตอะนะครับจริงๆแล้วแก้พอร์ตเนี่ยนะก็คือเออไงเนี่ยนโยบายการแก้พอร์ตเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับในในโลกมนุษย์เราเนี่ยนะในในในประเทศไทยก็มีในสารระบบเราเนี่ยมีบริษัทรับแก้พอร์ตมีบุคคลรับแก้พอร์ตเขามีอยู่จริงแต่วิธีการแก้พอร์ตของเขาคือ สมมุติ มีคนเอ่อมีคนหนึ่งจะมาให้ผมแก้พอร์ตนะชื่อคุณอ่าคุณผมไม่รู้จักอ่าผมสมมนุษย์มนุษย์ชื่อกันนะเอ่อคุณป้าระวีอ่าชื่อเพราะมากเลยนะครับสมมุติอ่ะคุณเกมแก้พอร์ตคุณเกมรับแก้พอร์ตใช่ไหมผมก็บอกว่าใช่นะครับ เอาพอร์ตมาให้ดูติดลบอยู่สมมุติพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับพอร์ตหมื่นเหรียญติดลบสัก สี่พัน ละกันสมมุตินะติดลบ สี่พัน ผมก็บอกว่าอ่ะคุณป้าครับ สี่พัน เนี่ยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ สี่พัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย เนี่ยคือค่าจ้างนะครับคุณป้าคุณป้าบอกโอเค สี่ร้อย เนี่ยจะให้ต่อเมื่อแก้พอร์ตเสร็จเท่านั้นนะครับถ้าแก้พอร์ตไม่ได้ไม่รับตังค์สักบาทเดียวนะครับและคือเราไม่รับตังค์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเอาพอร์ตมาเลยเราแก้เลย ถ้าเราแก้ได้ จนพอร์ตกลับมาเป็น balance หมื่น equity หมื่น ไม่มีติดลบไม่มีไม้ค้างผมรับตังค์สี่ร้อยดอลลาร์นะครับก็เอาสี่ร้อยดอลลาร์คูณไปอ่ะได้กี่บาทก็โอนเงินมาแต่ถ้าผมแก้ไม่ได้พอร์ตชิบหายวายป่วงจนพอร์ตแตกโป้งจบนะครับไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียนะครับคนเสียคือเจ้าของพอร์ตโทษผมไม่ได้นะครับเพราะตลาดหุ้นคือความเสี่ยงอันนี้คือบริษัทรับแก้พอร์ตเขาเป็นอย่างนี้คือเขาจะไม่รับตังค์ลูกค้าก่อนครับอันนี้คือเขามีอยู่นะแต่ส่วนตัวผมเองผมไม่รับแล้วนะ แต่ก่อนผมรับแต่ว่าผมจะพูดถึงคือคนที่เขารับแก้พอร์ตจริงๆเขาจะไม่เอาเงินคุณสักบาทเดียวเลยจนกว่าเขาจะแก้พอร์ตเสร็จจำไว้นะฮะถ้าคุณไปเจอที่ไหนที่มันรับแก้พอร์ตแต่แม่งมาเอาเงินคุณก่อนเลยมาจำก่อนนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มะเขือมึงดิมึงยังแก้พอร์ตให้กูไม่เสร็จเลยมึงจะเอาตังค์กูแล้วนะไม่มีนะครับเพราะนั้นอ่าถ้าเกิดใครต้องการให้แก้พอร์ตแล้วเจอนโยบายแบบเออมาเอาตังค์ก่อนมามัดจำก่อนอย่างนี้ให้หนีไว้ก่อนเลยนะครับมิจฉาชีพแน่นอนนะฮะ ก็ก็ประมาณจำไว้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเอ่อ มาทำตัวเป็นกูรูอีกแล้วนะมาทำตัวเป็นกูรูในกลุ่มเพราะกลุ่มเราเนี่ยมีสมาชิกเยอะประมาณหมื่นกว่าคน สองหมื่น คนน่ะกลุ่มไลน์เราอะนะฮะมีมีคนเยอะเนาะอ่ะเดี๋ยวบางคนบอกกลุ่มกลุ่มคือกลุ่มไหนนะฮะอ่ะก็คือกลุ่มนี้ คิว อาร์ code นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าเพลินคือเรากำลังเล่าเขาเรียกการที่ลูกศิษย์ทุกคนประสบปัญหากันกำลังจะมาแชร์แชร์ต่อถูกต้องไหมครับอ่ะเจอกูรูอีกแล้วนะครับกูรูมาทำตัวแบบโอ้โห สุดยอดโคตรเทพเลยเทรดพอร์ต demo นะพวกเนี้ยเออลืมบอกไปไอ้พวกกูรูทั้งหมดที่โชว์พอร์ตอะส่วนใหญ่เทรด demo หมดอะนะเพราะผมยังถามไอ้คนที่มันเอาเอาพอร์ตไปให้ลูกพี่เขาแก้พี่ครับ ตอนนั้นทำไมพี่ถึงเอาพอร์ตไปให้เขาแก้ก็เห็นเขาปิดวันละหมื่นนะคะโค้ชผมก็บอกว่าปิดวันละหมื่นแต่มาขอตังค์พี่กินข้าวพันหนึ่งเนี่ยนะฮะจะบ้าเหรอแสดงมันมันเทรดพอร์ต demo ครับมาโชว์ภูมินะฮะเข้าใจไหมเทรดมึงเทรดได้วันละหมื่นเหรียญวันละสองหมื่นเหรียญมึงมาขอตังค์ป้าเขากินข้าว สามพัน บาทมึงคิดอะไรคิดอยู่เออมึงเอาอะไรคิดไอ้บ้าอ่ะย้อนกลับมานะครับเอาเรื่องเอาเรื่องใหม่มั่งนะครับก็คือกูรูอีกแล้วมาโชว์ภูมิครับอ่าทำเป็นความรู้แน่นนู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะมีไปสอนเพื่อนผมครับ ไปสอนเพื่อนที่ไหนคะเนี่ยผมจะไปสอนเพื่อนที่ร้านกาแฟแถวเนี้ยครับโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยค่ะเนี่ยอยู่อยู่แถวนั้นเหมือนกันต้องการจะไปเรียนด้วยทำไงดีคะอ๋อมาเรียนเลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไอ้เราก็ไปไปเอเอเอคุณพี่เขาก็ไปเรียนไปไปเรียนปุ๊บไปเรียนไปไปมามาเนี่ยครับผมเขาก็มีวิธีพูดของเขาอะเนาะเอาง่ายๆสรุปเลยนะก็คือผมไม่รู้เขาพูดว่าไงอะก็พูดยังไงไม่รู้อีท่าไหนคุณพี่ที่เขาไปนั่งฟังด้วยอะนะครับเขาก็คอยตามไอ้คนคนที่พูดอะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการทำเป็นเหมือนหน้าม้าครับคือคนที่เขาเป็นแซงทำเป็นลูกพี่เนี่ยเขาก็นัดสอนกับหน้าม้า ว่าเอ้ย วันนี้เดี๋ยวฉันจะแกล้งทำสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าสอนนะสอนเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สมัครเรียนคอร์สฉันนะเพื่อให้คนที่มาเรียนด้วยแบบเฮ้ยสนใจเรียนว่ะ ก็ก็คือง่ายๆว่าเก็บค่าคอร์สอะนะครับโดยที่หลอกหลอกคนพวกนี้ไปโดยมีหน้าม้าเนี่ยเป็นตัวเปิดแบบเฮ้ยอยากสมัครคอร์สเรียนกับลูกพี่จังเลยเนี่ยต้องทำยังไงมั่งนี่เห็นไหมงงไหมคือแบบไอ้ไอ้เราที่ไปนั่งฟังไงคุณคุณพี่ที่เขาไปนั่งฟังก็อุ้ยสุดยอดเลยอะ มีคนสมัครเรียนด้วยมาฟังครั้งแรกเอาสมัครมั่งดีกว่าค่าคอร์สก็ไม่ได้แพงนะนะ แปดพัน เก้าพัน หมื่นเองนะก็สมัครตามนี่มันมีวิธีการหารายได้แบบนี้อยู่เพราะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับจริงๆแล้วใน YouTube เนี่ยมีความรู้ศึกษาฟรีเยอะแยะไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ